ครับกราบสวัสดีครับคือพี่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมาครับ 0947570556 นะครับพี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่นะพี่ครับฝากช่องYouTube อีกหนึ่งช่องนะพี่นะครับพี่ชื่อช่องนี้เลยนะพี่ฟังดีๆนะครับพี่ ต้นพิษณุโลกรามาพระเครื่องนะพี่นะ ช่องนี้ครับก็จะเห็นหน้าผมอีกหนึ่งช่องเลยพี่กดเข้าไปดูนะครับพี่นะครับเพิ่งจะไลฟ์คลิปไป 4-5 คลิปเองพี่นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะพี่นะผมเอาเป็นช่องสำรองไว้นะพี่เนาะนะครับพี่ ครับเดี๋ยวมาดูกันองค์แรกเลยลืมไปว่า พี่ อย่างนี้ยังเป็นอีกหนึ่ง EP นี้พี่นะใครปิดพระองค์นี้นะแถมเต่า หลวงพ่อเงินนะพี่นะ แต่เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อเงินนะพี่นะนี่ของครับ นี่ครับออกวัดมาบมะไฟอะพี่นี่ครับ ครับออกวัดมาบมะไฟ นี่ เป็นหลวงพ่อโพครับพี่ หลวงพ่อโพนะหลวงพ่อโพนี่ครับ นี่ออกจากวัด300นะพี่ บูชาจากวัด300ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่หลวงพ่อโพปลุกเสกนะพี่นะนี่ครับพี่ นี่ครับแล้วนี่ครับเต่า ด้านหลังจะมียิงโค้ดนะพี่เป็นเลเซอร์นี่นะนี่ครับ นี่เลเซอร์ นี่ครับเห็นไหม เป็นเลเซอร์นะพี่ <coughs> ขอโทษนะครับพี่นะ ผมจะตื่นนอน นี่ครับพี่เห็นไหมโค้ดเลเซอร์ครับพี่ออกจากวัด300นะครับปิดพระ นะครับ องค์ไหนนะครับ EP นี้ครับแถม1ชิ้นนะครับปิด1องค์แถม1ตัวครับปิด2องค์แถมเต่า2ตัวปิด3องค์แถมเต่า3ตัวครับเข้าใจนะพี่นะครับมาดูกันองค์แรกเลยครับพี่ นี่ครับ นี่ปลักขิกครับพี่ เพชรบุรีครับพี่ ครับพี่ นี่ครับพี่ ปลักขิกครับพี่ เพชรบุรีครับพี่นี่700 บาทจ้ะพี่จ๋าอาจารย์ฟักถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอาจารย์ฟัก700 บาทจ้ะพี่700 บาทจ้ะ นี่ครับจานเต็มสูบทรงเครื่องเลยพี่700ครับปลายทางบวก50 บาทนะพี่นะนี่ครับ700 บาทครับถ้าปิดองค์นี้1องค์นะก็แถมเต่า1ตัว แบบนี้เลยครับพี่นี่ครับเข้าใจนะเห็นภาพนะพี่นะปิดองค์นี้1องค์แถมเต่า1ตัวอย่างเงี้ยครับ EP นี้ครับ แถมทุกรายการครับพี่ดูต่อครับ นี่ครับพี่ นี่บางขุนพรหมก็พี่ฐานแซม ฐานคู่ สมเด็จฐานคู่พี่บางขุนพรหมครับแก่น้ำมันตั้งอิ๋วพี่ดูดิครับ เนี่ยพี่ลาลักขึ้นหมดแล้วลาขึ้นเนี่ย เก่ามากเลยพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ สมเด็จบางขุนพรหมครับพี่ฐานคู่ นี่ครับ เอา600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทครับพี่ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพี่พิมพ์อกพิมพ์ใหญ่อกตันเกศทะลุซุ้มหูข้างเดียวพี่โอ้โหพี่ดูครับสมเด็จวัดระฆังพี่นะเนื้อจะจัดจ้านแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ สุดยอดครับพี่ นี่ครับพี่องค์ที่สองนะองค์ที่สองครับ600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทจ้ะพี่600ครับพี่องค์ที่สามมาครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพิมพ์ใหญ่อกตันพี่แตกลายงา นี่ครับพี่แตกลายงาครับสวยงามมากครับพี่วัดระฆังครับนี่ครับพี่ อันนี้ เนื้อนมควายนี่ครับพี่เนื้อนมงัวหรือเนื้อนมควายนะครับพี่นี่ครับหลังปาดนี่ครับพี่ หลังปาดลึกๆพี่ดูครับ องค์ที่สามครับพี่600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะนะครับพี่ดูองค์ที่สี่ครับพี่ องค์ที่สี่ครับนี่ครับพี่ เกศสะบัดครับพี่เกศสะบัดนี่ครับพี่ เกศสะบัดจ้ะ เนี่ยเราติดนิดนึงครับพี่ อ๋อโอเค นี่ครับพี่ เกศสะบัดครับ วัดระฆังครับพี่พิมพ์ใหญ่เกศสะบัด นี่ครับพี่ นี่ครับพี่องค์ที่สี่ครับ600 บาทจ้ะ600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า องค์ที่ห้านี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ซึ่งเจดีย์ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ครับพี่นี่ครับ องค์ที่ห้าครับพี่ นี่ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600จ้ะ พี่ครับนี่ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้า600 บาทนะจ๊ะ สมเด็จวัดระฆังองค์ที่หกดูครับพี่ นี่ครับ โอ้นี่พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับนี่ครับพี่พระประธาน นี่ครับพี่ องค์ที่หกครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทจ้ะหลังปาด นี่ครับพี่600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะ600 บาทจ้ะพี่จ๋า มีครับหนุมานครับพี่หลวงปู่ทิมวรหารไล่ครับพี่นี่ครับ เนื้อนวะนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ หนุมานหลวงปู่ทิมวรหารไล่ครับพี่ หนุมานหลวงปู่ทิมวรหารไล่ครับพี่ เอา600 บาทนะพี่นะ นี่มีโค้ดนะพี่นะมีโค้ดนะ มีโค้ดนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะจ๊ะพี่ เอ๊ะผมเอากล้องไปไหนวะ600 บาทนะพี่นะ600 บาทครับพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับจะหากล้องก่อนครับเอากล้องให้ดู 600 บาทจ้ะพี่เจอกล้องแล้วปั๊บนะจ๊ะ <coughs> นี่ครับพี่ดูโค้ดครับมีโค้ดนะพี่นะ600ครับอุ้ย นี่น่าใช้มากครับ มีโค้ดนะพี่นะครับเอา600พี่600น่าใช้มากครับ พี่ดูครับเห็นไหม นี่ครับพี่เดี๋ยวผง สุดยอดจ้ะพี่จ๋าสุดยอดจ้ะพี่จ๋า เอา600 บาทจ้ะ มีสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น3นี่ครับ นี่ครับพี่ เอา600นะพี่600ครับ600ครับพี่ พระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น3ครับพี่ นี่ครับ ผมกลมลึกๆเลยพี่นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ พระสมเด็จวัดปากน้ำรุ่น3ครับน่าใช้มากจ้ะพี่จ๋า600จ้ะพี่600ครับพี่ลืมนะครับซื้อ1องค์ครับแถมเต่า1องค์นะ เอาพี่นะครับพี่นี่อันนี้เป็นแม่ชีบุญเรือนครับพี่ ไปค้นเจอครับพี่ว่าหมดไปแล้วครับยังเหลืออีก1องค์ครับ1ชุดนี่ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ700 บาทนะพี่นะพร้อมถุงเรียกทรัพย์พี่ถุงเหนียวทรัพย์ถุงขาวเหนียวทรัพย์นะพี่นะ ถุงขาวเหนียวทรัพย์ โอ้ย ถุงขาวเหนียวทรัพย์จ้ะ เดี๋ยวแกะให้ดูครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ สวยงามมากจ้ะนี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ เอา700 บาทจ้ะพี่ เอา700 บาทจ้ะ700 บาทจ้ะพี่จ๋า700ครับพี่700 700 บาทครับพี่700ครับพี่700ครับพี่ ราคาแบ่งปันเลยครับ700 บาทจ้ะพี่จ๋า ดูต่อนะครับพี่ มีพระสมเด็จวัดปิลันครับพี่ นี่ เก่ามากนี่ครับพี่ คิกุยังอยู่เลยพี่พระปิลันครับนี่ไปดูครับ นี่ฮะ นี่คิกุ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่น่าใช้มากครับพี่ พระปิลันครับพี่เอา600พี่นะ600ครับพี่ดูครับ นี่ครับ สมเด็จพระปิลันครับพี่วัดระฆัง แต่กุวัดระฆังนะครับพี่องค์ที่1นะครับพี่ แล้วนี่ครับอันนี้องค์ที่2ครับพี่นี่ครับมีก็สวยงามมากพี่อันนี้ซุ้มประตูโบสถ์พี่ดูครับ โอ้ไปดูคิกุ สมเด็จพระปิลันครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่สวยงามมากครับพี่นี่ครับพี่กุเห็นไหมพี่ โอ้โหพี่เอ้ยนี่ครับ สุดยอด ผมไปลานครับพี่เอา600นะพี่นะนี่ครับ ด้านหลังครับพี่นี่ครับพี่ สมเด็จพระปิลันครับพี่นี่ครับมาดูที่กูสิครับพี่นี่ครับสวยงามมากพี่โคตรน่าใช้เลย นี่ครับพี่ นี่ครับพี่เอา600จ้ะพี่จ๋า600จ้ะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับ600 บาทจ้ะพี่600นะจ๊ะ ดูต่อครับพี่นี่ครับ นี่พี่คชสิงห์งาแกะหลวงพ่อเดิมครับเอา900 บาทนี่ครับพี่มีตัวเดียวนะพี่นะ นี่ครับเอา900 บาทจ้ะพี่ คชสิงห์งาแกะพ่อเดิมครับเอา900 บาทจ้ะพี่ เอา900 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ จิงจกหลวงปู่หนาวัดบ้านแจ้งครับงาแกะ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ หลวงปู่หนาครับพี่เอา900 บาทจ้ะพี่งาแกะครับ เอา900 บาทจ้ะพี่900 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ พระบูชาตั้งหน้ารถครับหรือขึ้นหิ้งก็ได้พี่หลวงพ่อกลวยครับพี่ นี่ครับมีปั๊มตาวัดนี่ครับพี่ นี่ครับสวยงามมากนะปี21พี่นี่ครับ นี่ครับพี่ลมดำเลยดำปึ๊ดเลยครับน่าใช้มากครับพี่เอา700 บาทพี่700เอา700 บาทครับปลายทางทุกกล่องบวก50 บาทนะครับแล้วพระ EP นี้พี่แถมเต่า1ตัวต่อองค์นะครับพี่นี่ครับ ดูกันต่อนะพี่นะ นี่ครับพี่ พระปิดตาหลวงพ่อผุด นี่ครับพี่ หนึ่งในเป็นจ่าผักคีพระปิดตาพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ พระ ดังปราจีนบุรีนะพี่นะเนี่ยพ่อพุธครับพี่ หายากนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อพุธพี่ หายากมากครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ ได้มาแค่2 องค์เองพี่นี่ครับ นี่ครับพี่พระปิดตาหลวงพ่อพุธ เฮ้ยสวยจริงๆครับเอา600จ้ะพี่600 600ครับพี่ นี่ครับ โอ้โหพี่ดูครับ นี่ครับพี่ โอ้โหคนน่าใช้เลยเก่ามากเลยครับพี่หลวงพ่อเดิมครับออกวัดหนองหลวง นี่ครับพี่ พี่ดูครับ นี่ออกวัดหนองหลวงพี่ดูครับ เก่ามาแล้วพี่โคตรเก่าเลยนี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ ออกวัดหนองหลวงนะพี่นะ700 บาทพี่700 บาทจ้ะพี่700 บาทจ้ะ หลวงพ่อเดิมครับพี่ออกวัดหนองหลวง700 บาทจ้ะ700 บาทนะพี่นะ พี่นี่ครับท่านจะมาครับ นี่ครับพี่ พิมพ์เสนทุยครับพี่ท่านจะมา นี่ครับ ท่านจะมาครับพิมพ์เสนทุย นี่ครับพี่ ท่านจะมาพิมพ์เสนทุยครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ ท่านจะมาพิมพ์เสนทุย นี่ครับพี่ ท่านจะมาครับพี่เอา600 บาท600 บาทครับพี่600ครับพี่ สมเด็จสมไข่ปลาหลวงพ่อกลวยครับองค์นี้ออกวัดหนองอีดุกนะพี่นะ ออกวัดหนองอีดุกนะหายากนะพี่นะนี่ครับพี่ ออกวัดหนองอีดุกนะครับพี่นี่ครับ ออกวัดหนองอีดุกจ้ะพี่จ๋านี่ครับ นี่ครับพี่ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 600 บาทจ้ะพี่600ครับ นี่ครับพี่สมเด็จหลวงพ่อทาบ นี่ครับพี่สมเด็จหลวงพ่อทาบนี่ครับ นี่ครับพี่ สมเด็จหลวงพ่อทาบ นี่ครับพี่ เอา600 บาทพี่สมเด็จหลวงพ่อทาบจ้ะเอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับพี่600 600ครับพี่600ครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักได้เลยนะนี่ครับ นี่ครับพี่นี่สองหน้าพี่พระอุปคุตเขมร เก่าเก่าสำริดแล้วพี่แบบนี้ครับสองหน้านี่ครับ นี่ครับพี่พระอุปคุตเขมรครับพี่ผีเสื้อสองหน้าครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพระอุปเขมรครับพี่เอา600จ้ะพี่600ครับ600ครับพี่600ครับพี่ นี่ครับพระปิดตาหลวงปู่นาคมาถ้วยจระเข้ นี่ พี่ดูครับทองเก่าๆพี่จานด้วย นี่ครับพี่ นี่ครับ สวยงามมากครับพี่นี่ครับ โหรอยจานเห็นรอยจานไหมพี่เนี่ยครับจานเต็มสูบนะเนี่ยครับ แล้วทองเก่าๆนี่รอยจานเนี่ยไหมพี่เนี่ย นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่600เอา600ครับพี่ บทสวดเบตงครับพี่ ยังมีอยู่องค์นี้พี่ครับเนนวะครับพี่นี่ครับ ตามซอกมียาแดงนี่ครับ นี่ครับพี่ เนื้อนวะนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่ เนื้อนวะนะครับพี่ เอา600 บาทเนี่ยเอ้ยเอา700 บาทพี่เนื้อนวะครับ ยังเหลือองค์เดียวพี่เนี่ยครับ700ครับพี่เอา700เอา700 บาทนะครับพี่700นะพี่นะ แล้วมีนี่ครับพี่ นี่ครับถุงย่ามเงินย่ามทองครับพี่หลวงพ่อกลวยครับพี่ข้างในมีพระอีก2 องค์นะพี่นะ นี่ก็เอา700นะพี่นะแค่ย่ามก็คุ้มนะพี่นี่ครับ แป๊บนะครับพี่ ถุงขาวเหนียวซับเหมือนกันหลวงพ่อกลวยครับพี่ข้างในมีพระ2 องค์ครับ หนึ่งมีครับเครื่องรางครับสิงห์หลวงพ่อกลวยครับพี่ มีสิงห์พ่อกลวย1 องค์แล้วนะครับ นี่ครับพี่ เก่าๆแบบนี้เลยพี่รุ่นแรกครับ นะครับพี่แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับพี่ อีกองค์นึงนะครับพี่ มีครับ สมเด็จแหวกม่านพิมพ์ใหญ่นี่ครับพี่ นี่ครับพี่600นี่ครับนี่ครับปกติเนี่ยองค์เดียวเนี่ยขาย600นะถ้าผมไลฟ์ครับ แต่ได้มาแบบในขายอย่างนั้นนะครับพี่คู่นี้ครับอยู่ในถุงครับพี่เอา700 บาทครับพี่700ครับพี่700นะไปทางบอก50 บาทพี่ยกถุงเลยคุ้มสุดๆครับพี่ถ้าแถมปิดนะครับได้เต่าไปอีกตัวด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาครับพี่ไม่ธรรมดานะครับพี่นะครับ มาครับพี่ มีครับ อันนี้ครับพี่ นี่ครับเสือครับดาบครับอาจารย์เฮงเพวันครับ700 บาท700 บาทเลยพี่จ๋า นี่ครับขุดสะ นี่ครับขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกนี่โคตรน่าใช้เลยพี่ครับนี่ครับพี่พระขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกครับโคตรน่าใช้เลยครับพี่ นี่ครับ เอา600พี่600 600ครับพี่ นี่ครับพี่แพะหลวงพ่ออ่ำเนี่ยไม่ใช่โทษทีฮะแพะอาจารย์เฮงไพวันนี่ครับ นี่ครับเอา600พี่600ครับ600ครับพี่600ครับพี่600ครับมีมีดกระดูกกรามช้างหลวงพ่อเดิมครับนี่ครับพี่เอา600นี่ครับพี่ มีกระดูกกรามช้างก็เป็นมีดปากกานะพี่นะ มีดปากกาพ่อเดิมครับช้างดีทุกอย่างนะพี่แม้กระทั่งขี้ช้างนะหนังช้างหางช้างขนช้างเล็บช้างลกช้างนะพี่เนี่ยกระดูกกรามช้างมีหลวงพ่อเดิมครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600ครับพี่600ปลายทางบอก50 บาทนะครับพี่นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาได้เลยนะพี่นะแล้วก็นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ อันนี้เสือ นะครับเสือพระเดิมพ่ออาจารย์เฮงไพวันครับพี่นี่ครับ นี่ครับเอา700 บาทเลยพี่อาจารย์เฮงไพวันครับ เอา700 บาทนะพี่นะเอา700 บาทนะครับพี่มีซ่องหมูป่าครับพี่นี่ซ่องหมูป่าตัวเมียนี่ครับพี่เอา700 บาทพี่ไม่มีแล้วมีอันเดียวนี่ไม่หายากมากตอนนี้พี่นี่ครับ ซ่องหมูป่าครับพี่เอา700 บาทพี่เลี่ยมพลาสติกขึ้นคอคล้องนะห้อยกุญแจ ห้อยพวงกุญแจห้อยอะไรได้เลยครับพี่นี่ครับเอา700 บาทจ้ะพี่700 บาทครับพี่แล้วก็มีครับพี่โอ้นี่ครับมีคนพลาดเลยพี่ พระปิดตาหลวงพ่อกล่อมอุตรดิตถ์พี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ยอดนิยมเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่หลวงพ่อกล่อมอุตรดิตถ์พี่นี่ครับ หนึ่งในปิตาหนึ่งในปิดตานะพี่นะหลวงพ่อกล่อม นี่ครับอุตรดิตถ์พี่ พระ24กว่านะพี่นะนี่ครับยุค24กว่าพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ ครับนี่เนี่ยผมไปร้านเก่าๆเลยพี่นี่ครับ โคตรเก่าเลยพี่นี่ครับเอา600บาทนะครับพี่600ครับนี่ครับ นี่ทองเกล็ดกระดี่เต็มองค์พระเลยพี่นี่ครับ พิมพ์นิยมครับเพราะเงินครับทองเต็มองค์พระเลยพี่นี่ครับ สุดยอดครับพี่เอา600ครับ600บาทนะครับ EP นี้ครับองค์นี้เป็น สุดท้ายของ EP นี้นะพี่นะเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับพี่ EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับ